ตอนนี้ก็เช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ใช่อุ้ย ไม่ใช่เช้าแล้วสายแล้วน้องพบไปได้อะไรมา เขาเรียกลูกเหลียงอะไรไหมลูกเหียง ลูก
นี่ ไม่ใช่เหนียงเนาะ
แต่มันเป็นกลมอะเนาะ
ใช่
มันคล้ายๆไอ้ลูกที่มันลูกขนไก่อะ
ใช่ใช่ถ้าเกิดมันแห้งแล้วมันก็จะ
โอ้มันสดแต่ลูกมันสดมันยังไม่ร่วงน้องพบเจอแถวนี้ใช่ไหมครับ
อุ้ย มันสด
ใช่
วันนี้เราจะขึ้นไปบนนู้นอย่างที่เราบอกอะ
ตอนหนูยังไม่กลัว
นี่เต็นท์เราเมื่อคืนเรานอนที่นี่ทั้งคืนเลยแต่เมื่อคืนน่ะน้องพบคืนนี้เราได้ยินเสียงสัตว์ป่าเยอะมากตอนแรกเราได้ยินเสียงเก้งนึกว่าช้าง
อืม ใช่ตอนแรก
แต่ฟังไปฟังมาเหมือนจะเป็นนกมากกว่าปะ
ใช่เนาะ
ถ้าไม่ใช่นกแล้วมันจะเป็นตัวอะไรนะ
อีกาเหรอ
อุ้ย
เมื่อกี้มาตอนที่เช้าที่หนูออกมาเล่นกับ
ไม่รู้นกแควกนกกวักอะไรอย่างนี้
เออใช่
ที่หนูออกมาเล่นกับเพื่อนอะหนูเจอ
อะ อีกา
อีกา
โอ้มีเจอ
อ๋อ
ดำ
อีกาด้วยอีกาดำ
สองตัวไม่สามตัวเลยเจอสองตัว
อีกาดำ
เยอะ
มันมายืนคู่กัน
สัตว์ป่าเยอะมากแล้วเมื่อคืนอ่ะมันมีตัวหนึ่งมาเยี่ยมที่เต็นท์เราด้วยนะ
ใช่ใช่
มาเดินปอกแปกบอกแล้วได้ยินเสียงได้กลิ่นสาบเลยน่าจะเป็นตัวป้าเขาบอกว่าน่าจะเป็นอีเห็นหรืออะไรแม่ก็ไม่กล้าส่อง
ไม่กินสาบมาเลย เออ พวกแบบแมว
แต่มันตัวไม่ใหญ่
คล้ายๆแมวอ่ะแต่ไม่ใช่แมวไม่ใช่แมว
แต่ตัวไม่ใหญ่ตอนแรกแม่คิดว่ากวางหรือเปล่า
กินสาบมา
แต่กลิ่นสาบมาเลยลูก
วิ่งผ่านบนหัวเลยปุ๊บ
ผ่านหัวไปเลยอ่ะ
มันเป็นเงาไง
ใช่เป็นเงาสัตว์ป่าลูกแถวนี้นี่คือแบบป่า
เออ
มากๆหุบเขาหุบป่าเลยนะเนี่ย
เดี๋ยว
มาแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นข้างบนกันแล้วนะครับ
เดี๋ยว
ไม่มีอะไรขึ้นไปละ
ป๊าป๊าจะพาไปสำรวจ
เป็น
ตัวที่มันมาบุกเต็นท์เราเมื่อคืนนี้
ไปดูร่องรอยมันซิว่ามันมาจากข้างบน
ใช่
แน่มันปีนมาจากข้างบนแน่นอน
ใช่เลย
ใช่เลย
เพราะว่าน่าจะใช่
เมื่อวานแม่ว่ามัน
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ตกใจมาเลย
ผีเสื้อ ตกใจหมดเลย เมื่อวานมันน่าจะได้ยินได้กลิ่นเสียกลิ่นหมูกระทะเต็นท์ข้างๆเราหรือเปล่าไม่รู้สินะมันอีเห็นมันเลยตามกลิ่นลงมาจากนู่นนะ
อืม <laughs> ตามกลิ่นลงมา
นู่นนะจากบนยอดเขานู่นแน่เลยน้องพบ
ใช
เดี๋ยว่เราจะตามขึ้นไปกันน้องพบพกอุปกรณ์ในการเดินป่าขึ้นไปด้วยใช่ไหมครับมีอะไรบ้าง
ไม้
ไม้
พัดลม
พัดลม
ร้อน
<laughs> กันร้อนไม่ใช่เดินป่าหรอกเดินไปตามสันหินเพื่อจะตามรอยเจ้าตัวเมื่อคืนที่มันมาเยี่ยมเราที่เต็นท์ใช่ไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะพบเจออะไรลูก
นี่รอยเท้ามันเหรอเนี่ย
ฮะ ไหน รอยเท้า
ใครมาขุดไว้อะ
อุ้ยน่าจะเป็นตัวไอ้เมื่อคืนหรือเปล่า หรือว่าเป็นพวกของมัน